สวัสดีครับ ทุกท่านครับ อันว่าการร้องเพลงเนี่ยถ้าร้องเพราะร้องดีถูกจังถูกคีย์เลือกเพลงที่เหมาะสมกับสถานการณ์เนี่ยนะครับแม่มันช่างชวนฝันชวนให้ฟังเหลือเกินครับถ้าร้องผิดร้องเพี้ยนไม่ถูกคีย์ไม่ถูกจังหวะเลือกเพลงที่มันไม่เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆอาจมีปัญหาได้นะครับเหมือนกรณีนี้ครับท่านปลัดอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับแกชอบร้องเพลงชอบร้องคาราโอเกะอยู่แล้วแกเลือกบทเพลงนี้ไปร้อง
เมียมีแต่ดา มีแต่ดาอียังกะมีแต่ดาดาดา
โต๊ะข้างๆมาเตือนครับบอกจะร้องอะไรนักหนาพร้อมกับแย่งไมค์ของท่านปลัดแล้วไปวางไว้ในที่เก็บชายสองคน ทราบต่อมาว่าชายสองคนนั้นคนหนึ่งเป็นอาจารย์วิทยาลัยชื่อดังในอุบลราชธานีอีกคนเป็นถึงหมวดการทางครับ หมวดการทางของ เดชอุดมปั้นมาฟาดภาษาอีสานเรียกง่อนต่อ <laughs> ด้านหลังบริเวณศีรษะครับ อีกคนหนึ่งก็คือหมวดการทางเนี่ยกำลังจะยกเก้าอี้มาฟาดซ้ำแต่ว่า คนในร้านเห็นซะก่อนร้องห้ามครับบอกนั่นท่านปลัดอย่าทำท่านปลัดครับจนกระทั่งเหตุการณ์สงบลง เล่นเอาท่านปลัดเนี่ยนะครับต้องเข้าเฝือกบริเวณศีรษะเลยทีเดียว